ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาฮีเหลือง แต่ก็จะมีในส่วนหนึ่งที่เราลงครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเพาะเมล็ดกัน รสชาติหวาน การปลูกด้วยต้นที่เพาะมาจากเมล็ดนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือสีเขาจะสวย ชื่อสวนอัมพรัตน์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านยางเอือดตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ